จะไปโรงเรียนสายไหมเนี่ย
ชุดใหญ่ ไม่สายหรอกนะแหมสอดรู้สอดเห็นจริงวันนี้นอนนอกบ้านอีกนะ
ใจร่มๆลูก
ไป พ่อจัดให้เสร็จแล้ว
จ้า
ชื่นใจ
ขนลุก
โถแม่คุณเลย ขายดีๆนะ
ไปคาถานะลูกนะ
จ้า น่ารักจริงๆเลยแม่ทูนหัว
เมื่อคืนให้เป็นอย่างนี้นะพ่อมึง
คืนนี้หนักกว่านั้นอีก
โอ้ย อ้าวไอ้เหยิน นี่มึงไม่ได้จัดให้กูเลยนะเนี่ยเฮ้ย มันเป็นยังไงว่ากูต้องมาจัดเสริมทุกที กล้วยแขกมาแล้วเจ้าป่าเอ้ย กล้วยแขกไปจัดกล้วยแขก อ้าวกล้วยแขกมาแล้ว เฮ้ยถนนตรงนี้เมื่อไหร่จะทำสักทีวะเฮ้ย
สวัสดีครับ เป็นอะไร
กลัวค่ะ
มันก็น่ากลัวอยู่หรอกที่ผายใส่มาขนาดนี้ ก่อนอื่นขอขอบคุณทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอาจจะรบกวนทุกท่านที่ให้มาประชุมกันวันนี้เพราะว่าอยากให้ทุกท่านได้รู้ไว้ตอนนี้ชุมชนของเราอ่ะมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นคือพวกยาบ้าพวกยาเสพติดตอนนี้ชุมชนของเราเนี่ย ดังมาก อยากให้ทุกคนเนี่ยเป็นหูเป็นตาช่วยกันสอดส่องดูแลโดยเฉพาะผู้เป็นพ่อเป็นแม่ที่มีหลานเนี่ยนะ น่าจะดูแล ลูกโตเป็นสาวค่ำคืนจะเดินเพราะพวกยาบ้าเนี่ยเวลามันเมาแล้วมันชอบข่มขืน
โอ้ย อย่างนั้นนะชอนนี่ไม่กล้าออกจากบ้านแล้วค่ะ
ทำไมล่ะ
กลัวถูกข่มขืน
อย่างหนูเดินเถอะไม่มีใครทำอะไรหนูหรอกนะ ไม่น่ากลัวลูก
ค่ะ จะได้โล่งใจ
มีอะไรสงสัยถามได้เลยนะ
เออแต่เหยินชอนนี่อยากรู้จริงๆระหว่างยาบ้ากับเอดส์อะอันไหนน่ากลัวกว่ากันคะ
อะไร ยาบ้าน่ะเสพแล้วตาย แต่เอดเนี่ย ถ้าเราโป๊แปดขึ้นมาเนี่ยป๊อกเก้าถ้าป๊อกสีสองเด้งเลย
ไม่ใช่
<laughs> เอาเป็นงานเป็นการแล้วกันนะ วันนี้ผมได้เรียนเชิญวิทยากรเพื่อนผมเองจ่าโป้งจ่าโป้งจ่าเน่งจ่าโป้งจ่าเน่งมาเขาเสียงตบมือเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนกันเพื่อนกันฮะ
พ่อแม่พี่น้องนะครับ ในสมัยหน้าผมก็คิดว่าจะขึ้นรับใช้ ผมก็เกิดในชุมชนแห่งนี้
ใช่ครับ
แล้วเหยินนี่ก็เป็นเพื่อนกัน
โตมาด้วยกัน
วันนี้ครับเป็นจังหวะดีของท่าน ผู้มีเกียรติทุกการชุมชนนะครับ
ชุมชนบ้านเรา
เพราะว่าผมมีวิทยากรนะครับเขาเป็นสารวัตรใหญ่อยู่ที่ต่างประเทศนะครับ วันนี้เขาจะมาพูดเกี่ยว